เอ่อผู้กำกับแล้วก็ Executive Producer พี่เทศนะคะ ทาง Juvenile ก็เคยเกริ่นกับเชอเมื่อนานมาแล้วแหละ แต่เชอก็ไม่ได้รับแบบไม่ไม่รู้ว่าเขาไปยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็จนแบบ เราไปเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเฮ้ย จริงๆ เวลาเหมาะเจาะกลับมาในช่วงนี้ แล้วเชอก็แบบโอเค ขอลอง work ตารางเรียนดูก่อน ซึ่งกลายเป็นว่ามันทำได้ เราก็แบบโอเค จัดสรรเวลาได้ แล้วก็น่าจะสายการบินไหนอ่าอยากให้เป็นพรีเซนเตอร์เราสามารถพูดคุยกันได้นะคะ
เข้า
เพราะว่าบินฉ่ำจริงๆค่ะ
เออ
บินทุกอาทิตย์
คือสุกทุกสุกเลยเนาะเห็นเซอร์กลับมาปะ
เออ
ใช่ค่ะทุกทุกพฤหัสศุกร์กลับมา จริง ๆ เดือนที่แล้วหนูกลับมาทุก week เหมือนกันค่ะ
กลับมาวันทอง
เพราะว่ามาถ่ายภาพยนตร์แล้วก็เดือนนี้อีก สองสาม week เนี่ยก็ติดติดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเรียนได้แล้วก็เรียนได้เกรดดีมาด้วยนะคะ ได้ A มาแล้ว
พูดถึงวันทอง
แล้วกลับมาวันทองกันต่อจะลูกเอาวันทองเป็นไงต่อจะลูกมัน
ค่ะ วันทองก็ก็เลยได้รับโอกาสเล่นแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ยังยังอ่ามอบโอกาสนี้ให้กับเชอนะคะ เชอก็ดีใจที่ตัวเองสามารถ work เอ่อตารางเวลาตัวเองจนสามารถรับโปรเจกต์นี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ฝากติดตามอ่าเขาเรียกว่า Live Action ของเว็บตูนเรื่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะแบบรอรอรอชมกันมานานมากๆ เชอก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่ในหน้าที่ของตัวเองแน่นอนค่ะ
ในเวอร์ชั่นของเชอร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพราะวันทองมันขึ้นชื่อว่าเป็นแบบน้อยที่แบบคนจับตามองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาเลือกเรามา
อืมในเวอร์ชันของเชอแน่นอนว่าต้องสนุกค่ะ สนุกแน่นอน แล้วก็คิดเชื่อเชื่อเชื่อมือของผู้กำกับ แล้วก็ทาง Juvenile อยู่แล้ว เพราะเราก็เคยร่วมงานพีเรียดกับเขามาแล้วอะไรเงี้ยก็เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่น่าจะทำให้เว็บตูนได้แบบมีชีวิตขึ้นมา เป็นเรื่องวันทองไร้ใจ ตัวละครได้ออกมาโลดแล่น แล้วก็ตัวเชอก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราจะได้เล่นกับแมวทั้งวันแล้วก็มีความสุขแล้วค่ะ
เขาตีโจทย์ยังไงบ้างอะกับวันทองในเวอร์ชันที่เป็นเว็บตูน
ในเวอร์ชันเรา
อ่าตีโจทย์ยังไง อันนี้ค่อนข้างจะใกล้ตัวนิดหนึ่งความเป็น independent woman ระดับหนึ่งที่อ่าไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะไม่ตาย ฉันจะไม่เอาใครเลย ฉันจะดูแลตัวเองนะคะ อะไรอย่างงี้
ก็คือไม่เลือกใครเลย
ใช่ในในในเรื่อง
ถ้าเป็นใน นวนิยายเขาจะต้องเลือก
อ่า แต่อันนี้คือในเรื่องของของของการ์ตูน อันนี้ก็คือจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบเราข้ามมิติไปจากโลกปัจจุบัน เออ อะไรเงี้ย อ่า คุณเป็นหนึ่งนะคะตัวละครที่ที่อยู่ในโลกโลกปัจจุบันข้ามไป แล้วก็เขาตัดสินใจในแนวทางใหม่ ให้กับตัวละครวันทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่เวอร์ชันนี้จะไม่ไหลใจใช่ไหมเพราะว่ามันไร้ใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่นะคะเออ
เออ
จะมีความรักหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆไม่ไม่ตาย ฉันจะไม่เลือกทางนั้น
เออ
แสดงว่ามันไม่เหมือนในสิ่งที่ทุกคนรู้จัก
ฉันไม่เอา
เออ
วันทองมาในนวนิยายใน
ความรู้จัก
มันเป็นการ adapt จาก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 ของเดิม มันคือการจากเออเราถ้าเราไปอยู่ในเรื่องนี้เราจะทำยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งตัวละครเป็นหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในร่างวันทองก็เลือกคนละแบบกับตามวรรณคดีเดิมที่ที่เคยมีมาอะไรอย่างงี้ค่ะ
เชอปางคิดว่าอะไรที่มันท้าทายใน
ท้าทายตัวเชอเหรอคะ ก็จริงๆทั้งหมดแหละค่ะ แล้วก็ตัวเชอคิดว่าการที่เล่นในยุคนั้นในแบบอีกขนบหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีความแบบเราจะทำยังไงให้แสดงถึงความ strong แต่ก็ยัง ยังเป็นที่ยอมรับของคนในในในตรงนั้นได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นความยากที่เราจะถ่ายทอดมันออกมายังไงค่ะ
อันนี้ได้ใส่ชุดไทยมา
มีความกด
ใส่ชุดไทย
ตั้งแต่รับมาก็คือชุดไทยตลอดเลยเดี๋ยวนี้
เอ่อไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าอย่างอื่นก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราก็เจอกันในภาพยนตร์ซึ่งอันอื่นมันก็ไม่ใช่ชุดไทยแหละอ่ะ
เชื่อมีความกดดันปะ เชื่อมีความกดดันปะเพราะขึ้นชื่อว่าวันทองคนก็ต้องแบบ
กดดันค่ะกดดันก็ยอมรับใช่ใช่แต่ว่าเชื่อใจแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะเชื่อใจทีมงานทุกคนค่ะ
ชอบดูหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงวะเตรียมนอนก่อนค่ะ <laughs> นอนให้พอทำการบ้านให้เสร็จแล้วก็มาโฟกัสกับสิ่งนี้ให้ได้ค่ะ
อืมเราจะได้เห็นเมื่อไหร่จ๊ะ
น่าจะประมาณปีหน้าช่วงกลางถึงปลายปีค่ะใช่
ก็คือหลังหนังเสร็จใช่ไหม
หลังถ่ายทำเสร็จอ่ะหนังน่าจะช่วงต้นปีค่ะเอ๊ะหนูไปเรียนจริงหรือเปล่านะ
เพราะหนัง on ก่อน อ่า
เออก็จะ
เออพี่จะถามเหมือนกันว่าหนูหนูเรียนจริงหรือว่าหนูอยู่แค่
ปาก
นี่
ปากซอย
ซอย
เอออยู่
อ่ะ
หนูไปเรียนจริงๆนะคะทุกคน
วัชรพลหรือเปล่า
ให้เรียนก่อนก่อนไปเนี่
หนูมีบ้านที่นู่น
ไม่งั้นฝากก่อนฝากก่อนฝากวันทองก่อน
ยฝากเออ
ฝากฝากก็ฝากซีรีส์วันทองไร้ใจเวอร์ชัน Live Action ด้วยนะคะก็ ตื่นเต้นมากๆที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็เป็นความท้าทายในชีวิตของเชออันหนึ่งในการจัดการชีวิตตัวเองมากๆเหมือนกันแต่คิดว่าจะออกมาดีมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเพราะว่าตัวการ์ตูนเอ่อตัวเรื่องจากการ์ตูนก็สนุกมากอยู่แล้วเชอก็ติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองอ่านใครยังไม่เคยอ่านอาจจะได้ไปลองอ่านก่อนนะคะในเว็บตูนนะคะแล้วก็ฝากรอรับชม Live Action เวอร์ชันที่เชอได้เล่นเป็นเป็นหนึ่งในร่างวันทองด้วยนะคะ
อืม อ่าอยากให้เชยยืนยันอีกครั้งว่าเราไปญี่ปุ่นจริงๆเราไม่ได้ไปแค่
เรียน
ไป
สุขุมวิท
หลายคนบอกว่าเออมันเหมือนแค่ปากซอยเนอะญี่ปุ่นอะไร
เออ
รอติดตามใน
สำหรับเชอ
YouTube นะคะเชอมี YouTube Channel อยู่ก็ฝากติดตามชีวิตอัปเดตของเชอว่าเชอไปจริงๆเชอมีหลักฐานนะคะ
ไม่ใช่ที่บางแสนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นฉากนะใช่ไหมพี่ตกใจ
ไม่ได้ที่บางแสนเชอบินไปกลับจริงๆค่ะทุกคน
จริงๆมันต้องจัดตารางยังไงเพราะว่าเห็นบินกลับมาตลอดเวลา
จริงๆคือเชอเรียนช่วงวันธรรมดาแล้วก็ช่วง weekend ก็เลยพอมันยังแค่ประมาณหกชั่วโมงในการบินไปกลับมันก็ยังแบบพอไหวในการที่จะแบบเออ weekend เราทำได้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งใช่ค่ะสายการบินเราอาจจะต้องการท่านนะคะ
จริงๆมันต้องเพราะว่าบินมันก็ใช้เวลานานแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมันต้องจัดตารางไงหรือว่าต้องเตรียมความพร้อม
เมเนจยังไง
จริงๆเอ่อจะบินช่วงกลางคืนก็เลยจะใช้เป็นเวลานอนค่ะ
ตาม อ่ะอย่างเรียนกี่วันที่นู่น
เรียน สามสี่ วันค่ะ
สี่วันแล้วกลับมา
ใช่แล้วกลับมาไทย สามสี่ วันแล้วก็กลับไปเรียนก็คือลงเครื่องตอนเช้าก็บินไปเอ่อก็นั่งรถไปเรียนเลย
เออ
ใช่
คิดว่าชีวิตเราจะต้องขนาดนี้ไหมตอนแรกอ่ะ
หนูก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะคะทุกคนหนูไม่คิดเลยจริงๆแต่ว่าเราโอกาส
ไม่เพราะเพราะตอนคุยกันครั้งแรกเชอบอกว่าก็ไปเรียนแล้วก็ไปอยู่นู่นเลยแต่แค่กลับมาถ่ายหนังจบแล้วเออ
อาจจะจริงจังที่นู่นก่อน
ใช่แต่ก็หนูก็ไม่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสที่ดีขนาดนี้มามาในชีวิต
คืองานมันมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมเชอ
ใช่ค่ะก็ก็ก็เลยแบบโอเคตัดสินใจไปลองซื้อกันสักตั้ง
อืมรู้สึกไงมาปากซอยญี่ปุ่นมันอยู่แค่ปากซอย
เออ ก็ หนักเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเต็มที่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆที่ไม่เคยบินถี่ขนาดนี้มาก่อนก็ได้แบบรับรู้แล้วว่าอ๋อตอนนี้หนูก็ค่อนข้างเป็นโปรการขึ้นเครื่องบินนิดนึง
เออเออเออ
หลายคนไม่เชื่อว่าเราไปเรียนจริงๆเชอ
เออ
รอติดตามใน YouTube นะทุกคนหนูมีถ่าย vlog ถ่ายอะไรให้เดี๋ยวทุกคนจะได้
มันถ่ายหลักฐานอะไรอย่างนี้เหรอ
มีหลักฐานได้เลยว่าหนูไปเรียนจริงๆแล้วหนูไปกลับจริงๆ
ตรงไหนป้ายไปญี่ปุ่นเราจะถ่ายตรงนั้นนะนะ
ใช่
เออ
หนูแบบไปเรียนอยู่ห้องที่นู่นเพื่อนหนูเป็นทีมคนที่นู่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไม่งั้นเราไปกลับไปที่ญี่ปุ่นมันเรียนหนักแค่ไหนเลย
ก็เรียนหนักพอสมควรค่ะกับที่มหาลัยเอ่อมหาลัย Globiz University ซึ่งซึ่งเชอไปเป็น เอ็ม บี เอ นะคะก็คือเรียนธุรกิจแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งก็อ่านเคสทุกวัน หนูกำลัง ไม่ไหวแล้วเหมือนกันการบ้านเยอะอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ทำเต็มที่ค่ะแล้วก็ค่อนข้างเกรดดีค่ะ
เกรดเกรดดีไหมคะ อ่า
ได้ออกมาสวยงามนะคะ
สมกับที่เราเป็น brand am ของที่นั่น
พอใจ
ถูกต้องส่วนกับที่เราเป็น brand am ของที่นั่นนะคะก็วันที่
เออ
สิบเจ็ด นี้มีงานของทาง Globiz Thailand นะคะ ฝากด้วยใครไปติดตามได้นะคะ ก็หนูก็กลับมาไทยอีกค่ะใช่
อ่ะอย่างพอไปอยู่ที่นอกจากเรียนแล้วเราได้ใช้ชีวิตความเป็น
หนูยังรู้สึกว่าหนูยังไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตทุกคนหนูแค่ survive
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เพราะเราตั้งเป้าว่าเราอยากไปใช้ชีวิตที่นู่นด้วยนะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้หนูแค่แบบไปเรียนให้ทัน ทำการบ้านให้ทัน แล้วก็
กลับมาไทย
กลับมาไทย
เออ
เป็นแค่เป็นตอนนี้เป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเท่าไหร่ แต่ว่าอามีกลุ่มเพื่อนแล้ว มีไป
เออ
กินคาเฟ่บ้างอะไรอย่างเงี้ย มีไปเที่ยวบ้าง แต่ว่าเนี่ยเราจะ ทำให้มัน เรียบร้อย แล้วก็มี plan เที่ยว ทุกคนจะได้เห็นการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ของเชื้อมากในปีนี้ค่ะ
เธอรู้สึกไงว่ามันผิดแผนกับสิ่งที่เราเคยคุยกันว่าไปหนูหนูจะไปอยู่นู่นหนูใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่นแล้วหนูใช้ชีวิตนักศึกษาจบแล้วก็อยู่แค่นั้นแต่นี่คือเหมือนก็ยังเป็นเชอปางเหมือนเดิม
คิดไว้
ก็เป็นเชอจริงๆก็เป็นเชออยู่แล้ว เพราะเชอไปนู่นเชอก็ plan ว่าจะไปทำงานพาร์ทไทม์ไปทำนู่นทำนี่แค่ อาจจะไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์แหละ
มันเป็น full time แล้ว
เป็น full time ในการฝั่งทำฝั่งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็
แต่เชอบินไปบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องมีการวางแผนแบบว่าจะแบบต่อต่อไหมแบบว่าแบบอยากจะแบบให้มันแบบได้ประสบการณ์เยอะๆในการเรียนที่นู่นเลย
เต็มที่ วางแผนค่ะ หนูว่าตอนนี้หนูได้ประสบการณ์เยอะมากในการจัดการตัวเองค่ะในการจัดการเวลาใช่นะคะ
กลายเป็นแอร์กลายเป็นแอร์ว่าที่แอร์
แล้วก็อ่าที่นู่นก็หนูได้เรียนรู้เยอะเยอะมากๆจริงๆ หลายๆอย่างทำให้เชอก็รู้สึกว่าเอ้ยมันถึงเวลาที่เราต้องแบบค่อยๆโฟกัสทีละอย่างมากขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เรียกว่าวางแผนล่วงหน้า ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างถนัดอยู่แล้วในการจัดการตารางเวลาตัวเองให้สามารถทำทุกอย่างได้อย่างดีที่สุดค่ะ
พี่ถามมันมีปัญหากับสุขภาพไหมเพราะว่ามันจะต้องบินไป
ตอนนี้ยังนะคะ ตอนนี้ยัง
เพราะมันเพิ่งเริ่มเหรอ
เพิ่งเริ่ม
เพราะว่าหนึ่งปีนี่เพิ่งจะผ่านไปแค่หนึ่งเดือน
หนึ่งปีหนูบินไปกลับมาแล้วห้ารอบค่ะทุกคน้
เออ โอ
ว่าไม่ถึงเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่
เดือนนี้
อ่ะพี่ถามที่ปกติถ้าเราไม่ต้องบินไปเรียนอ่ะงานมันอย่างนี้เลยมั้ยหมายถึงว่า
หนูแบบ จริงๆก็คือถ้าเราไม่ต้องไปเรียนอ่ะ มันก็จะแบบชิลๆเรามีงานแค่แบบวันบางวันอะไรเงี้ยแต่พอเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
มันต้องฟิตแค่เฉพาะวันหยุด
ใช่อะไรอย่างงี้ค่ะ อืม
พี่ถามจริงๆนะค่าเครื่องตั๋วเครื่องบินบินกลับเนี่ยมัน cover กับค่า
มันก็ต้อง cover แหละพี่
ที่มาทำงานไหม
ไม่งั้นหนูไม่สามารถ
ไม่งั้นหนูไม่เรียกร้องสายการบิน
หนูไม่สามารถจะบินมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ มัน cover ค่ะ
เออ
cover ยังยัง manage ได้อยู่ เขาเรียกว่าอยู่ในการจัดการที่ได้อยู่ใช่
แต่ถ้าสปอนเข้าก็โอเค
สปอนเข้าก็ยินดีค่ะ
สิบเอ็ดเดือนที่เหลือวางแผนยังไงบ้างกับมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะ
สิบเอ็ด เดือนที่เหลือหนูวางแผนไว้ว่าหนูจะเก็บเครดิตให้ทันในช่วงต้นปีหน้า และช่วงนั้นที่เหลือก็คือจะเป็นการอ่ะเราอาจจะทำงานที่นู่นได้บ้าง ที่แบบเป็นการฝึกงานพาร์ทไทม์หรืออะไรแล้วก็บินกลับมาถ่ายทำเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืมซีรีส์หนังเสร็จยัง
ใช่ หนังเสร็จแล้วรอรอรับชมนะคะเราเปิดตัวเราติดตามเดี๋ยวเจอกันอีก
เสร็จแล้วเราเปิดตัวอ่า
เราหนูไม่หนูไปไกลเลยหนูยังอยู่ในที่ที่ทุกคนได้เจอกันไม่ได้หายไปไหนเลยอะ
เออ ก็ครึ่งปีแรกก็เป็นของหนูหมดเลยนะ
นั่นสิคะ
หนังก่อนแล้วก็มาซีรีส์กลางปีใช่
ใช่ ปลายปียังว่างนะคะ เอาไม่ใช่
ขายงานเก่งจังเลยลูก นี่เฌอปรางฝากร้านมากเลยเนี่ยเออขายของเก่งเออจะไปอีกเรื่องหนึ่งคนอยากถามเคล็ดลับความผอมของเรา
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ค่ะ
เออเพราะเรารู้สึกว่า
ที่ก่อนตอนนี้โดนทักว่าแบบว่าดู firm ขึ้น
จริงๆเชอไม่ได้เปลี่ยนการกินเท่าไหร่ แต่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะเดินเยอะขึ้น หนูเดินวันละชั่วโมงโดยประมาณแค่แบบต้องเดินทางไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็นั่งรถไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเพราะเดินเยอะแล้วก็ทำ ไอ เอฟ ค่ะ ดูแลร่างกายแบบมีแบบเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่งดงดงดอาหาร
อืม
แต่หนูกินเยอะมาก หนูกินโปรตีนวันละเกือบร้อยกรัมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เชื่อป้ามอง
หนูหนูกินเยอะมากค่ะ
เออ
นี่กินเยอะ
มันมันหลายคนบอกว่าเราตัวเล็กลงกว่าตอนพนอก็เล็กแล้วนี่ก็เล็กเข้าไปอีก
ใช่เพราะว่าหนูหนูเดินเยอะขึ้นค่ะจริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่มันเป็นผลพลอยได้ค่ะ
เราตั้งใจไหมหรือว่ายังไง แล้วทำไมถึงอยากทำ ไอ เอฟ อ่ะ
อ๋อเพราะว่าดูแลหุ่นค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าหนูจะไปกินแบบกินเต็มที่ปล่อยตัวแล้วเรากินเต็มที่
คือปล่อยตัว
<laughs> เราต้องกลับมาถ่ายทำ
เออ
ก็เลยดูแลร่างกายนิดหนึ่งค่ะ
ในเอฟเราต้องกี่ชั่วโมง
อะไรนะคะ หนูกินประมาณมื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วงดมื้อเย็นเฉยๆค่ะ
อืมจริงๆมันมีผลไหมต่อการที่แบบว่าต้องรักษาเพราะบางคนก็จะไม่ลงบางคนจะนู่นนี่นั่น
ต้องต้องแล้วแต่ค่ะ
ด้วยอายุอะไรเงี้ย
แต่ว่าตัวเชอทดลองมาเยอะกับตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มดูแลตัวเองก็ลองหาวิธีในการที่จะดูแลตัวเองมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเอ่อการกินที่เน้นการกินโปรตีนเหมือนเดิมเพราะที่เชอทำมาตลอดแต่แค่หนูได้ขยับเยอะขึ้นค่ะ
อืม อืม
แบบเยอะจริงๆแบบ <laughs> เยอะมาก
เชอคิดว่าเราเปลี่ยนไปเยอะไหมหุ่นเราอะ
ไม่นะ คือเชอไม่ค่อยเชอไม่ได้ชั่งน้ำหนักนานมากแล้วเชอก็เลยไม่รู้ว่าเชอผอมลงหรือเปล่า
แต่เราดู firm ดูขาเราเล็กลงดูแบบนู่นนี่นั่นเนี่ย
อ่าจริงเหรอขอบคุณค่ะ
เออ
หนูไม่ได้ตั้งใจเอาลงเลยค่ะช่วงนี้แต่มันเอาลงมาเองแหละเพราะหนูตั้งใจไปกิน
เพราะมันดูดีไหลเลยแขนไปหมดเลยอะ
หนูตั้งใจไปกินนะทุกคนแต่ว่ากินแบบกินดีหน่อย
แค่เดือนเดียวมันได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่นั่นสิ
ถ้าอยู่ไปปีหนึ่งมันไม่แบบ
หนูจะต้อง firm แต่จริงๆการไปญี่ปุ่นของเชอเชอตั้งใจจะแบบเอ้ยมี routine การที่แบบตื่นตามเวลาหน่อยแบบเออมันก็เลยได้อาจจะได้ดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วกินดีแล้วก็กะจะแบบทำอาหารกินเองแบบแม่บ้านญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า แต่เราตั้งใจว่าเราจะไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวหมายถึงปล่อยจอยทุกอย่างใช้ชีวิต
หมายถึงกินกินกินแบบกินอาหารอร่อยอร่อยเยอะๆร้านอาหารอะไรเงี้ยญี่ปุ่นค่อนข้างอาหารเยอะได้ทำบ้าง
อืมอืม ได้ทำยัง
เพราะว่าไม่ค่อยว่าง <laughs> จะไปทำ
ก็คือได้กินข้าวสนาม
เท่าไหร่
เออ
บิน
ใช่กินข้าวแบบซื้อมาแล้วก็เป็นโปรตีนโปรตีนโปรตีนเป็นหลักแล้วก็รีบเข้า
สนามบิน
อืม
คลาสรีบไปเรียนรีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนใหญ่ยังมีความรีบอยู่เป็นหลักค่ะ
กะว่าใช้จะใช้เวลาเท่าไหร่ที่มันจะอยู่ตัวสำหรับตัวเองกับ
อืม
จริงๆเลือกกว่าเรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำก็น่าจะปีหน้าค่ะก็เลยแบบอ่ะเนี่ยช่วงหลังจากนี้
ที่นู่น ขอครึ่งปีเลยเหรอ
ก็ช่วงต้นปีเองนะคะใช่น่าจะแบบกุมภาเขาบอกกุมภาก็จะเริ่มแล้วอะไรเงี้ยอืมซึ่ง
อืมก็พอดีหนังเข้าก่อนแล้วก็ถ่ายเรื่องนี้
ใช่
แต่เชลโอเคยังกับรูปร่างตัวเองเพราะว่าแบบ
เชอก็เลย เชอ happy อยู่แล้วค่ะใช่
เออหลายคน
แต่ดูเธอไม่ป่วยเลยเนอะ
ไม่ไม่ป่วยค่ะ
ชีวิตดูเป็นผู้หญิงแบบเออ working woman ว่ะ
ใช่ working woman ค่ะ
เออ
เหมือนนี่เลยค่ะเป็นหนึ่งวันทองเย้
เออโอเคค่ะ
เราจะมาสร้างอาณาจักรของเรากันนะคะฝากติดตามซีรีส์กันด้วยนะคะ
ติดตามเชิญได้ทุกอาทิตย์ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ ย
โอเคอ่ะ
ฝากด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
เชิญเชิญมองตรงก่อนจ้า
ได้ค่ะ